I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I say, and I say, eternal.
สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก Regent Home ค่ะนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่นะคะในช่วงแนะนำรถเข้ามาใหม่นะคะ รถคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ รุ่น G นะคะ รุ่นยอดนิยมสุดๆเลยนะคะ มาแล้วนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะที่หาอยู่นะคะ เข้ามาชมรถกันได้แล้วนะคะ ที่ Regent Home Car นะคะ แล้วก็ราคานะคะผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ เพียงแค่ หกพัน บวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ ยังไงปุ้ยฝากด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Sometimes I feel.